สวัสดีครับ วันนี้อยู่ไฮแสนสุขครับวันนี้ไอท็อฟฟี่ วันนี้จะพาทุกคนมาหาวัตถุดิบ ในการทำ สมุนไพรต้าน ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับมาแล้วพี่น้องนะครับวาซิมียังนะครับ เบิ่งครับบรรยากาศสวนวันนี้ครับปั๊บ ไปหาไปหาคานะครับ ขิงข่าหาขิง ใส่ว่าขิง เนี่ยครับมาถึงแล้วครับสวนครับนี่ อ้ายะครับ เดี๋ยวมาคุยกันครับ มา นี่ครับได้มาแล้วครับ ไปครับ ตอนนี้เราก็ได้ข่ามาแล้วครับ โอเคครับ ไปหาอ่ากระชายด้วยกันนะครับมากระชายต้นกระชายก็จะมีอยู่ไร่นะครับ อันนี้ก็เป็นกระชายครับนี่ ต้นกระชาย ปลูกตามร่องทุเรียนโอ้ทุเรียนเล็กอยู่ครับ นี่ แต่ละหัวมันครับ ยังท่านมีหัวครับพี่น้อง เราได้กระชายมาแล้วดูครับ ต้นกระชายไล่จากไร่สดๆครับ ออกจากดินเลย เราก็จะเอาไปต้มนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเก็บต้นใต้ใบนะครับ นี่ครับต้นใต้ใบ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ มาดูกันนี่ครับ นี่ อยู่แบบนี้ นี่ต้นใต้ใบครับ มาดูนี่ ต้นนี้ครับ ต้นแบบนี้ ผมไม่รู้นะว่าเรียกถูกไหมเนี่ย ต้นใต้ใบ ต้นอาจจะเป็นแบบนี้ครับ เราหากัน เพราะว่ามันจะแบบเกิดทุกที่นะ ไอ้ต้นนี้ครับ นี่ครับ นี่ได้อีกต้นหนึ่ง เราเก็บเก็บประมาณสักสามต้นเนาะ มีเยอะอยู่นะเนี่ย นี่ครับ ต้นใต้ใบเราจะไปต้ม กับข่า กับกระชายนะครับ ลองดูครับ นี่ครับ มาเก็บใบมะกรูดกันครับ